สวัสดีครับอยู่พวกผมพีทครับในช่องคอดพีทอยู่กับใครครับ
พูดแล้วพูดแล้ว
เออเฮียเล่นเถอะ บอล
ฮะ
เล่นสิ
ครับคุยกับน้องอยู่
โอเค พอละ ฮัลโหล ฮัลโหล
นะ
พร้อมยัง
อย่าง
มึงทำอะไรมึง อย่าบอกว่ามึงลากหัวคม ยังลังเลใจอยู่เราให้กูได้สัก100แล้วค่อยเติม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ บอล เชื่อกู เปิดเสียงดังๆหน่อย พูดดังๆก็ได้ ไม่ได้ยิน เอาเนี้ยลงเนี้ย ลงเนี้ยได้ไหม ลงหน้า
ใช่
หน้า ช่างแม่งเหอะ ไม่คิดจะฟังกูเลย
อย่าซีเรียสอันนี้มันไม่ใช่แหลง
กูบอกลงตรงนั้น ไม่ฟังกู
ตื่นตัวเข้าไว้
เอาไป
ไปแล้วหนึ่ง
เอา น้องคนนู้นไปนู่นแล้วไปแล้ว
ลงวงนี้ก่อนแล้วกัน
วงเหลือง เฮ้ย
เอ้ยมีที่โดดอยู่
โอ้โอ้นู่นแต่ที่โดนอยู่นู่น
เขาเรียกว่าอะไร
มันเรียกว่าอปตะพึด มันเรียกว่าอปตะพึด มึงจะขอปืนทั้งที่ปืนมันไม่มี What the fuck ก็ไปหาไม่ต้องตามกูมาหรอก กินเฟี้ยวนั้นเลย มันลากโหมคมใส่ เจอกู
ถ้าไม่เจอปืนอาร์คุณ
ต้องการกอซ่า กูเล่นเหมือนพับจีเลยเว้ย
ยังไงวะ
ไม่เคยเล่นนะพับจี กระจอกเว้ย
หมวกสี่ตรงนี้
อะไรนะ มีเป๊ปซี่อ่ะ เอาส่งเดลิเวอรี่มาให้บ้านได้ไหม
หึ
เอากิมบอกเป๊ปซี่
อะไรแป๊บสิ
ไม่กิมบอกเป๊ปซี่กูได้ยิน
มัน มีหมวกแปลกๆเลยวะ
หมวกสี่ไง
หมวกเวลสี่
หมวกสี่ เก็บเถอะ
มีแล้วเหรอ
กูยัง เก็บเผื่อกูบ้างก็ได้ คิดว่าเฟี้ยวอะไรวะ ปาบ อันนี้ไม่ระเบิด ถังแดงต้องระเบิดสินะ ฉันเพิ่งรู้ อาบิตปุช กูเอาปืน AR มาเป็นปืนเนี่ยปืนกล ผมมันโคตรเจ๋งเลยวะ
ทำไมถังแก๊สแปลกๆวะ
ลองเอาไปเติมดิ ทอดไข่กินอร่อย ไอ้บอล
หึ
เวลามึงใช้สายน้ำเกลือนี่ต้องเอาเครื่องปรุงมาม่าไหม
ฮะ
เวลามึงใช้สายน้ำเกลือต้องเอาเครื่องปรุงมาม่าป่ะ เอาบอลระวัง
โห
โดนล่างหัวคมไปหนึ่งที
โดนแต่กระทะ
แล้วกูก็ลืมเอาโคโน่มา
ยิงโดนแต่กระทะ
ซ้ำให้แล้ว กลัวมันฟื้น
เดี๋ยวดอกกว่ามันเป็น
ไม่คิดจะเหลือกระสุนไว้ให้มั้งเหรอ ขอกระสุนไอ้นี่ได้ไหม สักไอ้เนี่ย SMG อ่ะขอ SMG มั้งได้ไหม บอลเนี่ยวงเนี่ย ยวงอยู่เนี่ย เติมเลือดซะ มีกระสุน FMG ค่าพระเจ้าบัว
กระสุนอะไร
SMG SMG กระสุนแดงอ่ะ ขอบใจ
ขอบใจที่หลังไม่ต้อง
ที่หลังต้อง โอ้ขอบคุณครับ
เอาเลย นั่นนะดรอปเต็มอย่างนั้น
ไม่ต้องตีพี่ก็ได้ ชีวิตจริงเอาพี่หัวแตกไปแล้ว
เอ้ยอาจจะไม่แตกก็ได้ใครไม่รู้
เมียกูด่า เฮ้ยเอ้ยกูยังไม่มีเมียนี่หว่า โอ้ เฮ้ยเฮ้ยระวังลากหัวคมๆนะ
เอสกูรถอยู่
กูก็
มึงเอามาจากไหนวะ
มีบอล กูก็มี เดี๋ยวกูหาอีกคันหนึ่งก่อน
มึงมาจากไหนวะ
ฮะกูเติมไง
สี่คนไม่ใช่เหรอรถคันเนี้ย
พากูไปหารถอีกคันดิ เนี่ยแบบเนี้ยแบบมึงอีกคันอะ เดี๋ยวค่อยมารับพรุ่งนี้
แต่กูพาไปชนใกล้
ต้องแบ่งเป็น2คลิปกูคลิปมันจะยาว
เนี่ย
เออเนี่ย กูก็มีไม่ต้องอวดเพื่อน กูก็มี เนี่ย
เห็นปะ
สีส้มเหมือนมึงเลย แล้วกูอย่างเท่อะ
รถยกไง
ไปรับน้องกูดิบอล
ลดน้ำหนักเกินนี่แค่
เฮ้ยรถกูขึ้นได้วะเฮ้ยรถขึ้นไม่ได้ รถกระจอก
ลดน้ำหนักเกิน
แล้วที่รถก็เหมือนกู น่ารถแรงรถแรงเฮ้ย ชนแม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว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 
เฮ้ยไปหามัน
ปล่อยน้องเองไว้งั้นอ่ะ
เออช่างแม่ง
อ่า
เฮ้ย
ฮาวายยูอ้าว
เออ เอา เอาไปชนรถกูทำไม ไอ้นั่นกูอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
โอเครถพี่มันแรง
ขับรถชนมันเลย แต่งหนึ่งสวยพี่สวย รถมันดิฟได้ด้วย เป็นการขับรถที่โคตรสมจริงเลยบอล กูเพิ่งรู้ว่าเกม Free Fire นี่มันขับรถโคตรสมจริง
รถกูไฟไหม้เหรอ
มา เพิ่งฆ่าไปตัวหนึ่ง
กล้าไปซ่า
ไม่ขับรถอ่ะ
นะ
ไม่ขับรถอ่ะ
ยังหาอยู่ป่ะ
รถมึงหาย
มันจะขึ้นเขาไหมนะ นะ ไม่ได้ค่ะ
แล้วไม่ขับรถขึ้นเขา
เขา
ไม่ล่างรถล้องมึงขึ้นเขา อ้าวขึ้นไม่ได้ ช่างแม่ง บอลระวังเพื่อน มัน อุ้ยเกือบตายแล้ว มึงไปจัดการมันเลยกูจัดการบอทเอง นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นปะ
น้องกูใส่เรียบร้อยเฮีย
เรียบร้อย บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งที
มันแตกปะวะ
บอฮู้แล้ว นี่ ลากหัวคมๆไปหนึ่งที AK แม่งลาก AK แม่งลากหัวไกลๆไม่ได้เลย <laughs> แม่งพุ่งซ้ายพุ่งขวา
อยากได้กระสุนวะ
กระสุนอะไรอะ
กระสุนสไน
ที่นี่มีให้คุณ
หาตู้มัน
ลากหัวไม่ขึ้นเลย กระโดดลากหัวบอขึ้น
ฆ่าจะฆ่าตัว
เอากระสุนอะไรอะที่นี่มีให้คุณ ที่นี่จำหน่ายกระสุน
อะไร
นี่ไงเอากระสุนอะไรบอกมา ไอเกอร์ตาย
เดี๋ยว
ไม่ฆ่าบอทเหรอ
ฮะหากระสุนอยู่
เอากระสุนอะไร snipe อะ snipe เนี่ย
เดี๋ยวนะ
อยู่นู่นนะ ฆ่าได้อย่างทิกเกอร์
กูมาทำแม่งอีกตั้งนาน มึงเมื่อกี้มึงเกลียดกู
เมื่อก่อนข้าชอบเล่นสไลด์มากกว่าคนนั้นเนี่ยเฮีย
กูไม่ปล่อยมึงไว้หรอก
ไม่เฟี้ยวเลยเฮีย คนชื่อบอลมันไม่เฟี้ยว
ไอ้อีกวะเนี่ย
บอลอยากเห็นคลิปมึงวะ
ไอพี่ช่วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องกูโดนเฮ้ย
ปล่อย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 
บอล ปล่อยทำมีคี
ยัง
น้องมึงทั้งคน
ไงก็ตาย
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
หน่อยก็ได้ค่าหนึ่งตัว
น้องกูโดนบอทฆ่าเหรอ
อ้าวกูลูกออกไปยิงไม่ทันน่ะ
ใช่อะ
น้องกูโดนบอทฆ่าวะ
ไอ้ดอมมันไม่มี
น้องเอ้ยนี่ไงกอซ่า
ปีถูกยิงหน่อย
นี่ไง
ขโมยก่อสร้าง
เขาอยากได้ปืนนี้
มีกอซ่าหิมะ
ปีด
ซึ่งมันเป็นของจริงเว้ยไม่ใช่ของปลอม
เขาอยากได้ปืนยาว
ไม่ SVD
ใช้ดิ มันล้างหัวคมๆได้ ไอบอลเอาอะไรบอกมาซื้อให้
ไม่มีกระสุนสไนค่าย
มีน้ำกระเจี๊ยบขายเอาปะ ไว้รุ่นน้ำกระเจี๊ยบ กูได้ชื่อคลิปละ ไว้รุ่นน้ำกระเจี๊ยบ มาแล้วลูกผู้ชายพันดี เพลงยังเก่าแต่กูเคยดู
ใครฆ่ากูกูจะฆ่ามัน
ไอบอลมึงเงียบ มึงไปขี้อ่ะ
ฮะ
บอ มึงไปขี้อ่ะ เห็นมึงเงียบอ่ะ
ไม่นะ
มึงทำอะไรอยู่
ก็นั่งเล่นนี่แหละ
มึงเฟี้ยววะ กูเล่นในคอมไม่ยังลำบาก แม่งรุดนั่งใต้วอยังลำบาก
ลุกนั่งตั้งไงวะมันทำไงวะ
ก็เนี่ย
วิ่งเลยดีกว่าวงจะบีบ
มันต้องกด C แล้วค่อยกด Q สำหรับในคอมอะนะ ไม่ต้องทำอะไรก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เห็นซีกับคิวเลยวะ เมื่อก่อนกูเจอบ่อยยิ่งหายเลยน้องมอง
มันชอบใช้ตัวไอของไอเนี่ยไอตัวมันชื่ออะไร จำไม่ได้อะ ที่มันเป็นนักบิน
หัวแตก
เอ้าชนะแล้ว ชนะแบบงงๆอะ ชนะแบบงงๆอีกแล้ว เตอเดิน
ว่าถามว่าค่า
ก็ ถ่ายก็เนี่ยโปรเจกต์หนึ่งเนี่ย คลิป ทั้งหมดที่กู